สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา ITS SHOWGAMESS จะพาทุกท่านไปรู้จักกับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ The Game Award นั่นเองนะครับผม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่ามีใครกันบ้างนั่นเองนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการห๊ะ อะไรนะ รายการที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับวงการเกม อย่างที่ได้บอกกันไปครับ ว่าเราจะพาไปรับชมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ ว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมแต่ละปีมีใครกันบ้างนั่นเองครับ เริ่มต้นกันด้วยปี สองพันสิบสี่ หรือว่าปีแรกของรางวัลนี้นั่นเองนะครับผมกับผู้เล่นที่มีชื่อว่า nadeshot ครับ อดีต pro player ของเกม Call of Duty ที่เริ่มแข่งเกมนี้ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ในภาคของ Modern Warfare จนถึงปี สองพันสิบหก ที่ภาค Advanced Warfare ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เขาชนะรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบสี่ นั้น ได้มาจากการโหวตของแฟนคลับ ซึ่ง nadeshot ก็จัดเป็นผู้เล่น Call of Duty ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ ในปัจจุบัน nadeshot นั้นได้เลิกแข่งเกมไปแล้วครับ แต่เขายังไม่ได้หายไปไหน เขายังคงอยู่ในวงการของ e-sport มาอย่างต่อเนื่องครับ โดยหลังจากเลิกแข่งเกม เขาได้ไปก่อตั้งทีม e-sport อย่าง hundred Thieves หรือว่าร้อย Thieves นั่นเองนะครับผม และก็ดำรงตำแหน่งเป็น ซี อี โอ ของทีมครับ ต่อกันในปี สองพันสิบห้า ครับ กับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปีนั้นอย่าง kennys ครับ pro player ของเกม csgo เป็นชาวฝรั่งเศสครับ ที่ครั้งหนึ่งทุกคนต่างให้การยอมรับว่าเขาคือสุดยอดมือ sniper อันดับหนึ่งนั่นเองนะครับผม ที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกม Counter Strike โดยในปี สองพันสิบห้า ครับ ผลงานที่ใหญ่ที่สุดของ kennys คือการพาทีม Envy คว้าแชมป์เมเจอร์ประจำปี DreamHack Open Cluj-Napoca สองพันสิบห้า และยังได้รางวัล เอ็ม วี พี ประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วยครับ ทำให้คนส่วนใหญ่เลือกโหวตให้เขาเป็นผู้ชนะของปี สองพันสิบห้า ไปนั่นเองครับ และต่อมาในปี สองพันสิบหก ครับ กับ coldezera ครับ อีกหนึ่งสุดยอด pro player จากเกม csgo อีกแล้วนะ โอ้โห มากันเยอะเหลือเกินครับ csgo จากแดนแซมบ้านั่นเองนะครับผม หรือว่าบราซิลครับ เขาเป็นผู้เล่น csgo อันดับหนึ่งในช่วงที่เขา peak ที่สุดเนี่ย ไม่มีใครหยุดเขาได้เลยครับ มันก็คงจะไม่เวอร์ไปที่จะบอกว่าเขาคือโรนัลโดหรือโรนัลดินโญ่แห่ง csgo เลยก็ว่าได้ครับ แถมยังได้เล่นกับเนย์มาร์ด้วยนะ ในปี สองพันสิบหก เขาได้พาทีมคว้าแชมป์เมเจอร์ถึง สอง รายการครับ คือรายการ เอ็ม แอล จี Major Columbus สองพันสิบหก และ อี เอส แอล วัน Cologne สองพันสิบหก และยังได้เป็นผู้เล่น เอ็ม วี พี ทั้ง สอง ทัวร์นาเมนต์ด้วยครับ โดยในรายการ เอ็ม แอล จี Major Columbus เขาได้สร้างช็อตสุดอัศจรรย์ที่ทำให้คนดูช็อกทั้งโลก และยังทำให้วอลต้องใส่กราฟฟิตี้ไว้ให้อีกด้วยนั่นเองนะครับผม โดยการกระโดดยิง เอ ดับเบิลยู พี No Scope ทะลุผู้เล่น สอง คนของทีม Liquid จึงไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมในปี สองพันสิบหก นี้เขาจึงได้รางวัลนี้ไปครับ ต่อมาที่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับกับ faker นั่นเองนะครับผม แน่นอนครับเมื่อนึกถึง lol หรือว่า League of Legends ครับก็ต้องนึกถึงเขาคนนี้ครับ faker พระเจ้าแห่ง lol ครับ สุดยอดผู้เล่นตำแหน่ง mid lane จากเกาหลีใต้ที่เปิดตัวมาปีแรกเนี่ย สองพันสิบสาม faker ก็สามารถคว้าแชมป์ World ได้ในทันทีครับ พร้อมกับสร้างช็อตในตำนานคือเซตปะทะเซตครับ ในรอบคัดเลือกที่เป็นดั่งการประกาศว่าพระเจ้าแห่ง lol ได้มาจุติแล้วนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนั้น faker เองเขาก็ได้คว้าแชมป์ World เพิ่มได้อีก สอง สมัยครับ ในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก ครับ ส่วนในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมไป แต่ก็ถือว่าเป็นปีที่ไม่ได้น่ายินดีอะไรขนาดนั้นครับ เพราะย้อนกลับไป หนึ่ง เดือนก่อนเขาจะได้รางวัลนักกีฬา esport ยอดเยี่ยมครับ ที่วันได้พ่ายให้กับทีมอย่าง Samsung Galaxy ในรายการ lol World สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ เป็นวันที่เราได้เห็นพระเจ้าแห่ง lol เสียแชมป์และหลั่งน้ำตาออกมาครับ โดยหลังจากปี สองพันสิบหก เราก็ไม่ได้เห็นพระเจ้าคนนี้คว้าแชมป์ World ได้อีกเลยครับ ซึ่งเราก็ได้แต่หวังสักวันหนึ่งพระเจ้าผู้นี้ครับจะกลับไปพังงาดคว้าแชมป์ World ได้อีกหนึ่งครั้งครับ ในปี สองพันสิบแปด ครับ เราสลับมาดูสุดยอดผู้เล่นเกมแนว Fighting จากประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างครับ อย่าง sonicfox ครับ ที่กวาดแชมป์จากการแข่งขันเกมแนว Fighting มาแล้วมากมายหลายเกมดัง ไม่ว่าจะเป็น Street Fighter ครับ Mortal Kombat Injustice Tekken ครับ โดยในปีที่ sonicfox เนี่ยได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมอย่างปี สองพันสิบแปด เขาสามารถคว้าแชมป์จากเกม Injustice สอง ไปได้ถึง หก รายการครับ โดยรายการที่ใหญ่ที่สุดคือ Injustice สอง Pro Series สองพันสิบแปด Grand Final พร้อมกับเงินรางวัลไปถึง สี่หมื่น ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองครับ ส่งผลให้ได้รับรางวัลนักกีฬา e-sport ยอดเยี่ยมในปีนี้ไปครอบครองครับ ต่อเนื่องกันในปี สองพันสิบเก้า กับ bugha สุดยอดผู้เล่น Fortnite จากสหรัฐอเมริกา บุคคลผู้ได้ชื่อว่าคว้าแชมป์โลกคนแรกของเกม Fortnite ครับ ด้วยวัยเพียง สิบหก ปีเท่านั้นครับ พร้อมกับการคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปถึง สาม ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ โดยในการแข่งขันครับ bugha สามารถคว้าคะแนนรวมไปได้ถึง ห้าสิบเก้า คะแนนครับ นำที่สองไปแบบไกลมากๆครับ ด้วยผลงานระดับนี้และอายุเพียงเท่านี้ครับ เขาจึงสมควรที่จะได้รับตำแหน่งนักกีฬา e-sport ยอดเยี่ยมประจำปีไปครอบครองนั่นเองครับ มาที่ปี สองพันยี่สิบ กับ showmaker อีกหนึ่งผู้เล่น pro player จากเกม lol ตำแหน่ง mid lane จาก Damwon Gaming ครับ หรือชื่อใหม่คือ Damwon Kia นั่นเองนะครับผม โดยในปี สอง พันยี่สิบ เขากับทีมสามารถคว้าแชมป์ lol World ได้สำเร็จครับ โดยสำหรับทีมแดมวอนครับ ต้องยอมรับเลยว่า showmaker คืออีกหนึ่งผู้เล่นที่ทีมขาดเขาไปไม่ได้เลยครับผม เขาจัดว่าเป็น mid lane ตัวความหวังของทีมที่สามารถจะทำได้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืนเลน teamfight roam เรียกว่าทำได้หมดเลยครับสำหรับผู้เล่นคนนี้ครับ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้ครับทำให้ showmaker ได้รับเลือกเป็นผู้ชนะรางวัลนักกีฬา esport ยอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบ ไป มาต่อกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจะผ่านมาครับกับ s i m p l e ครับ pro player อันดับหนึ่งของ csgo ณ ตอนนี้จากประเทศยูเครนนั่นเองครับ หาก lol มี faker เป็นพระเจ้าครับ ทางด้านของ csgo ก็มี s i m p l e นี่เลยครับผมที่เปรียบเสมือนพระเจ้าเช่นเดียวกันครับ โดยเขาคือ The แบกอย่างแท้จริงครับ ที่แบกทีมอย่างนาวีคว้าแชมป์มาแล้วอย่างมากมาย และได้รับรางวัลผู้เล่น เอ็ม วี พี มาแล้วก็หลายทัวร์นาเมนต์ครับ แต่เขายังไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ใหญ่ในระดับเมเจอร์ได้เลยสักครั้งครับ หลังจากที่เขาประสบชะตากรรมเป็นราชาที่ไร้มงกุฎครับ ผิดหวังกับการคว้าแชมป์เมเจอร์มาหลายต่อหลายครั้งครับ สุดท้ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เขาก็สามารถคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ครั้งแรกในชีวิตมาครองได้สำเร็จกับรายการ พี จี แอล Major Stockholm สองพันยี่สิบเอ็ด และเป็นผู้เล่น เอ็ม วี พี ของทัวร์นาเมนต์ทำให้รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คงหนีไม่พ้นจากเขาแหละครับผม และล่าสุดกับปี สองพันยี่สิบสอง กับ yay ผู้เล่น valorant คนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ไปครองครับ โดยถึงแม้ในปีนี้ครับ ตัวของ yay เองจะคว้าอันดับหนึ่งได้เพียงแค่รายการเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า skill การลากหัวคมๆของ yay ยังเหนือชั้นเป็นอย่างมากครับ จับพกของแชมเบอร์ทีไรมีให้ได้ลุ้นทุกช็อต ลากหัวคมๆกันแทบจะตลอดเลยครับ ด้วยเหตุนี้เองทำให้ปีนี้ครับ ถึงเขาจะคว้าแชมป์ได้เพียงแค่หนึ่งรายการ แต่ด้วยฝีมือก็ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นชนะเลิศ ในการคว้ารางวัลนักกีฬา esport ยอดเยี่ยมประจำปีนี้ไปได้นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปหน้าอยากให้พวกเราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้พวกเรา ITS SHOWGAMESS ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ